สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ ต่างหูโคมระย้าแชนเดอเรียประดับด้วยเพชรเกสรรวมหนึ่งร้อยสิบสองเม็ด หนึ่งจุดสี่สอง กะรัตตัวเรือนทองคำขาว สิบแปด เค น้ำหนักรวม แปดจุดแปดสาม กรัม ความยาว ห้า เซนติเมตร หน้ากว้าง สองจุดสี่ เซนติเมตร ราคาเพียง สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทครับ ต่างหูคู่นี้เป็นต่างหูงานนอก เป็นต่างหูโคมระย้าแชนเดอเรียสวยๆครับ เพชรสวยนะครับ เป็นประกายเล่นไฟดีหมดครับ ให้เพชรมาเต็มต่างหูครับ ตัวเรือนนะครับ เป็นงานทองคำ สิบแปด เค ครับ เป็นต่างหูแบบเกี่ยวนะครับ ใช้งานง่ายครับ เป็นทองคำเหมือนกันหมดนะครับ สิบแปด เค ทั้งชิ้นงานครับ เป็นงานนอกสวยๆมาในราคาเบาๆเข้าถึงได้ง่ายครับ มือหนึ่งงานแบบนี้ราคาแพงนะครับ ชิ้นงานทั้งสองข้างสวยงามดีหมดครับ ไม่มีตรงไหนเสียหายนะครับ เพชรด้านบนจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เป็นเพชรแท้เกรดเบลเยียมหมดครับ ที่เกี่ยวนะครับ สวยงามดีหมดนะครับ ใช้งานได้จริงแน่นอนครับ น้ำหนักชิ้นงานนะครับ แปดจุดแปดสาม กรัมนะครับ เฉพาะค่าตัวเรือนทองคำ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับ ที่เหลือเป็นค่าเพชร หนึ่งจุดสี่สอง กะรัต คิดราคาเพชรแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ถือว่าราคาดีมากครับ เมื่อเทียบขนาดชิ้นงานกับเหรียญสิบนะครับ ชิ้นงานนี้มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานเพชรแท้และงานตัวเรือนทองคำครับ ใช้งานหมดแล้วขายคืนได้เป็นชิ้นใหม่ได้หมดแจ้งเข้ามาได้ครับ ชุบล้างทำใหม่ได้หมดไม่ชอบ white gold ชุบ yellow gold ได้แจ้งเข้ามาได้ครับมัดจำติดจองนานได้นะครับมัดจำเพียงน้อยนะครับสัก สี่ถึงห้าพัน บาท จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ ออกใบเซอร์เพชรเพิ่มเติมได้ใบเล็กห้าร้อยบาทใบเซอร์ใหญ่ หนึ่งพัน บาทมาเป็นเล่มครับการันตีนะครับขายแต่ของแท้เพชรธรรมชาติหมดครับยินดีให้ตรวจสอบครับ สามารถนัดรับไปที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ เป็นต่างหูงานนอกงานเก่าสวยๆนะครับหากสนใจต่างหูราคาดีคู่นี้ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ